สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงให้กับคุณนะคะในหัวข้อที่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของคุณนะคะ ก็เป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสลับข้างกันได้ในกรณีความรักความสัมพันธ์นะคะสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ในช่วงเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ ชาวธาตุน้ำคนไหนยังไม่เคยมียันหนุนดวงเป็นยันประจำตัวมาก่อนเขียนมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไว้หนุนเอาไว้เสริมชีวิต ตอนนี้ออมลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ก็อย่างไซส์เล็กสุดฟุตคูณฟุตนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเหลือแค่ เก้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ค่าส่ง ห้าสิบ บาท ใครสนใจลองอ่านรายละเอียดที่ description ดูก่อนได้เลย ออมแปะไว้ให้หมดแล้ว ถ้าชอบค่อยทักกันเข้ามานะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชาวธาตุน้ำคืออะไรคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชาวธาตุน้ำคืออะไร โอ้โห The Tower ขึ้นใบแรกเลยนะ การเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชาวธาตุน้ำ ออมรู้สึกว่าคุณกำลังจะเป็นใครบางคนที่มีสติมากขึ้น <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะ เอ่อ เป็นการเปลี่ยนแปลงด้านสภาวะอารมณ์แล้วก็ตัวตนจิตวิญญาณของคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำ เดิมทีคุณอาจจะเคยเป็นคนปี๊ดแตกง่าย เป็นคนมโน เป็นคนคิดมากนะคะ ออมมองว่าตัวคุณจะเริ่มมองไม่ค่อยเห็นสิ่งดีๆจากอะไรเหล่านั้นนะคะ ก็เป็นไปได้หรือสองดาบเนี่ย คุณมีพลังงานของการที่แบบคุณมีเซนส์ที่รู้ว่าคุณอยากจะเปลี่ยนตัวเองใหม่อ่ะปีใหม่แล้วฉันอยากจะ set zero ตัวเองนะคะ ออมรู้สึกว่า ปีใหม่อ่ะหรือว่าในห้วงเวลาประมาณสามเดือนเนี่ยนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ตัวคุณจะดูมั่นคงมากขึ้นนะ อารมณ์ความรู้สึกนะคะ จะดูเป็นคนทะเยอทะยานมากขึ้น จะดูเป็นคนรักความก้าวหน้ามากขึ้น แล้วคุณจะใช้สติปัญญาในการบริหารจัดการ ความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง หรือว่าใช้สติปัญญาในการบริหารจัดการกิจการงานที่คุณทำอยู่อะนะคะ แล้วออกแนวเหมือนคุณจะรู้สึกเหมือนมีอิสรภาพ คุณจะสัมผัสได้ถึงเสรีภาพจากการที่คุณอะมีสติมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเดิมทีอะออมรู้สึกว่าคุณอะเอ่อเคยเป็นคนคิดมากปีแตกง่าย แล้วมันอาจจะทำให้คุณน่ะมีสภาวะจิตใจที่มันไม่ค่อยดีก็ได้นะออมมองว่า แต่พอเรามีสติปัญญาเข้มแข็งอะคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราหลุดพ้นออกไปจาก ไอ้กิเลสที่เราแบบเอะอะอะไรเราก็จะเสียงดังปี๊ดง่าย ขี้โมโห หรือว่ามโนเก่งอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าพอเราไม่ค่อยฟุ้งซ่านหรือพอเราจับความคิดอารมณ์ของเราได้ทันอะเรากลายเป็นเหมือนเราเอ้ยเราหลุดออกมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเออก็ดีนะฉันรู้สึกว่า พอฉันมีสติมากขึ้น พอฉันพยายามที่จะทำชีวิตตัวเองให้มันดีให้มันมั่นคงฉันรู้สึกได้ถึงอิสระเสรีอะไรบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชาวธาตุน้ำรอบนี้ออมมองว่ามันจะช่วยทำให้คุณน่ะสัมผัสได้ถึงการที่คุณจะ set zero ตัวเองอย่างมีอิสระเสรีนะคะไปพร้อมๆกับการที่ตัวคุณจะโลดแล่นไปใน ไปในชีวิตที่คุณเริ่มจะมีสติ มากขึ้นนะคะแล้วมันดีกับเรื่องการงานแล้วก็ความทะเยอทะยานนะคะในชีวิตมากๆเลยนะคะ แล้วมันเหมือนกับมี sense นำทางด้วยนะว่าเราต้องทำยังไงเพื่อให้เราจะ set zero ชีวิตตัวเราเองได้เราต้องทำยังไงเราถึงจะ set zero จิตวิญญาณของเราเนี่ยให้มันมีสติมากขึ้นได้เหมือนคุณก็มี sense ด้วยนะคะ ทีนี้ออมมีความรู้สึกว่าหลายๆคน นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชาวธาตุน้ำมันอาจจะเป็นเรื่องราวของการที่คุณจะได้มีอิสระเสรี เอ่อจากพันธนาการของอะไรบางอย่าง นะคะเช่นคุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีเลย The Tower นี่แบบ ไม่ดีเลยอะนะมีแต่เรื่องไม่ดีนะคะมีแต่เรื่องแย่ๆนะคะแล้วคุณอาจจะอยู่ในวังวนของการต้องคิดมากกับความสัมพันธ์นะคะจบไปแล้วโป๊ะแตกเกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจอะไรคิดมากอยู่ตรงนั้นอยู่ตั้งนานจนคุณไม่เอาแล้วว่าคุณไม่อยากจะเปิด จิตเปิดใจรับกับพลังงานเหล่านั้นอีกแล้วนะคะมันจะช่วยทำให้คุณนิ่งได้มากขึ้นอาจจะนิ่งกับความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆตรงนั้นนะคะ เหมือนคุณจะใช้สติปัญญากับมันอะมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นต่อให้สิ่งเก่าๆที่มันแย่ๆเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิดจินตนาการที่เธอในเชิงที่ไม่ดีการมโนจิตมโนแจ่มที่มันจะเข้ามาความฟุ้งซ่านต่างๆหรือความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆที่มันจะเข้ามาเอามองว่าตัวคุณน่ะจะหลุดออกมาเป็นอิสระ จากพันธนาการของสิ่งต่างๆเหล่านั้นค่ะเออถือว่า เป็นนิมิตใหม่ที่ดีของชาวธาตุน้ำที่จะได้เติบโตทางด้านจิตวิญญาณนะคะ นะการมีสติการควบคุมตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับชาวธาตุน้ำถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้ นะคะเดิมทีมัน มันไม่ค่อยดีอะสภาวะจิตเราอะนะคะรวมไปถึงความสัมพันธ์ด้วยเอาล่ะเป็นโอกาสที่ชาวธาตุน้ำจะได้ set zero จิตวิญญาณนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์คุณจะแข็งแกร่งขึ้นแล้ว นะคุณจะฉลาดมีสติปัญญามากขึ้นแล้วนะคะชาวธาตุน้ำนะ เอาเราขอดูสิคะว่า แล้ว มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชาวธาตุน้ำจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชาวธาตุน้ำจะมีอะไรเกิดขึ้นได้อีก มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอาจจะมีบ้างค่ะภาวะที่เราจะวิตกกังวลกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะชาวธาตุน้ำเพราะว่าการ set zero อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายของชาวธาตุน้ำตรงที่เป็นคนขี้นอยอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อจริงๆการเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ย นะมันเกี่ยวข้องกับการที่คุณจะต้องตั้งหลักใหม่ นะคะมีการงานอะไรเข้ามา ให้ได้เรียนรู้นะคะ มีเอ่อ passion ใหม่ๆ มีแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆเข้ามา ให้เราได้ท้าทายนะคะ ที่เราจะต้องออกจากสภาวะความเป็นคนขี้นอย sensitive ตรงเนี้ย นั้นมันมีสิ่งใหม่ๆบางอย่างค่ะ ที่มันจะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นงาน เป็นแรงบันดาลใจ หรือเป็นความสัมพันธ์ก็ตามนะ แต่ออมรู้สึกว่า ต่อให้สิ่งสิ่งนี้เข้ามาสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาตรงเนี้ย นะคะ ออมรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันเหมือนกับ เอ่อ ชาวธาตุน้ำดูยังไม่ได้พร้อมมากนักกับการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เพราะว่ามันอยู่ในระหว่างทางที่คุณกำลังจะ set zero เป็น เป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้นน่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะนิดนึง นะคะ มีพลังงานของการอาจจะต่อต้านปฏิเสธกับสิ่งใหม่ๆที่มันเข้ามาบ้าง หรือว่าคุณอาจจะยังจำเป็นต้องใช้แรงในการฮึดสู้เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ตั้งหลักใหม่กับตัวเองตรงเนี้ย นะคะ มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึก เออ มันยังมีความทุกข์ใจอยู่เนาะ เออ อาจจะการเงินอะไรยังไม่ได้พร้อมจะไปเริ่มต้นใหม่ขนาดนั้น หรือว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเข้ามาคุณก็รู้สึกว่ามันยังต้องรอ เอ่อ มันยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้การเริ่มต้นใหม่ set zero ของชาวธาตุลมเนี่ย ที่ออมมองเห็นว่า โอ้โห มันจะแข็งแกร่ง มันจะมีสติปัญญา คุณจะรู้สึกได้ถึงอิสระเสรี แต่มันจะต้องผ่านความกังวล ซึ่งมันเป็น บุคลิกลักษณะเฉพาะตัวของคุณอยู่แล้วอะนะคะ ไพ่มีอะไรอยากจะบอกอีกค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชาวธาตุน้ำไพ่มีอะไรอยากจะบอกอีก ไพ่มีอะไรอยากจะบอกอีก การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชาวธาตุน้ำนะคะ จะมากับอะไร มากับ งานที่มันจะเยอะขึ้นด้วยนะคุณ นะคะ งานที่จะเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ เงินลงทุน เกี่ยวข้องกับการเงิน เกี่ยวข้องกับมรดก อสังหาที่ดิน เกี่ยว เกี่ยวข้องกับ เอ่อ ธุรกิจกงสีอะไรเงี้ย แล้วรู้สึกว่า <clears throat> มันเหมือนกับจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกยุ่ง มันจะยุ่ง มันจะเยอะ มันเหมือนจะต้องใช้เงินนะคะ เพื่อที่จะเอามาประคับประคองหรือเยียวยาสถานการณ์อะไรบางอย่าง ซึ่งออมมีความรู้สึกว่าตัวคุณจะ ได้ที่ปรึกษา ตัวคุณจะได้ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ได้สถาบันก็ได้นะ สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะคะ หรือจะเป็นแค่บุคคลก็ตามนะคะ แล้วมันอาจจะช่วยทำให้ สามารถเยียวยาสถานการณ์ได้ เช่น ได้ไปเจอ partner คู่หูหุ้นส่วนที่จะมาทำอะไรด้วยกันนะคะ ได้ไปเจอกับสถาบันการเงินที่ปรึกษาอะไรต่างๆ ที่จะช่วย ทำให้คุณได้เยียวยาผ่านพ้นสถานการณ์ตรงนี้ไปได้ นะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยนะว่า ชาวธาตุน้ำกำลังจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มเพื่อนกลุ่มฝูงกลุ่มคน partner ที่ปรึกษานะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงาน มันจะค่อยๆดีขึ้นและมั่นคงขึ้น มันจะดีกว่าเดิมแน่ๆ มันจะดีกว่าเดิมแน่ๆ แล้วจากหน้าไพ่ออมรู้สึกว่าเรื่องความรักอะนะคะ มันก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอบางสิ่งบางอย่างที่มันจะดีกว่าเดิมแน่ๆ เพียงแต่คุณจะแค่รู้สึกกังวล ยังนอยอยู่ ยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้น แค่นั้นเอง เป็นสภาวะจิตของคุณที่กำลังจะเติบโตนะคะ ไปสู่การมีมีความเข้มแข็งในตัวเองและมีสติปัญญา เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้อะละช่วงคาบเกี่ยวมันไม่ได้พร้อมขนาดนั้น แต่ให้รู้ไว้เลยนะคะว่า ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอนะคะ ชาวธาตุน้ำฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอ เพราะฉะนั้นไพ่มันขึ้นมารวมๆเลยนะ การเงินการงานแล้วก็มิตรภาพนะคะออมรู้สึกว่าอะไรอะไรมันกำลังจะดีขึ้นค่ะ ชาวธาตุน้ำนะ อาจจะต้องสู้กับสภาวะจิตใจของตัวคุณเอง ซึ่งธรรมชาติเป็นคนนอยง่ายหรือกังวลง่ายอยู่แล้วนะคะ มันจะค่อยเป็นค่อยไปอ่ะคุณ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็เรื่องสัมพันธภาพนะคะ มันจะค่อยๆมั่นคงขึ้นนะคะ มันจะค่อยๆดีกว่าเดิมแน่นอน อืม เอาล่ะ เรามาดูซิว่านางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกชาวธาตุน้ำบ้างนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชาวธาตุน้ำไพ่อยากจะบอกอะไร Recovery นะคะอาอาจจะต้องมีการเยียวยาเนาะสุขภาพจิตนะที่ออมเห็นเด่นชัดมากๆ คือสุขภาพจิตเยียวยาซะ แล้วคุณจะทำได้สำเร็จด้วยนะ success ขึ้นมา อย่างที่ออมบอกอะค่ะ คุณจะมีเซนส์ในการนำพาจิตวิญญาณของคุณเข้มแข็ง และนั่นแหละคือความสำเร็จทางด้านจิตวิญญาณนะคะเอ่อสัญชาตญาณคุณจะเป็นตัวบอกเอง ในอนาคตอันใกล้นี้แล้วไม่นานเลยชาวธาตุน้ำสมแล้วกับเป็นคลิปการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะที่ออมคาดหมายไว้ว่า หนึ่ง หรือ สอง หรือ สาม เดือนอะ in the near future ค่ะ ชาวธาตุน้ำคุณจะได้มีการเยียวยาจิตวิญญาณของตัวเองสำเร็จนะนะคะ โดยผ่านการที่คุณรู้จากสัญชาตญาณของตัวคุณเองเลยนะคะ จากเซนส์ของคุณเนี่ยแหละนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความสัมพันธ์และจิตวิญญาณของคุณ คุณกำลังจะได้เยียวยามันจนสำเร็จนะคะ จนสำเร็จแล้วดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูราศีที่ขึ้นมาสักนิดนึงนะจ๊ะ มีชาววันอังคาร พิจิก เมษ ชาวสิงห์นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ชาวธนูชาวเมถุน เอาล่ะ ก็ดีใจกับชาวธาตุน้ำด้วย ขอให้คุณฟันฝ่า ความรู้สึกนึกคิดของเรานะคะ ที่มันมีความนอยง่ายกังวลง่ายตรงนี้ เพราะว่าเรากำลังจะเติบโตแล้วนะคะ ชาวธาตุน้ำเป็นกำลังใจให้พวกคุณทุกๆคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ฝากกดปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks นะคะ Super Thanks นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมทำช่องต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ